นี่ วันนี้เราอยู่กับท่านผอโรงเรียน ศรีสุขนะคะศรีสุขวิทยาคมท่านผอราตรีชวีวงศ์
ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณมากที่ยังไม่ลืมกัน
พี่กุ้งกำลังทานอะไรคะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ใหญ่มาก
ใหญ่มากบิ๊กวันชิมเลยค่ะ
ค่ะ
ชิมเลยค่ะ
ชอบบิ๊กบิ๊กค่ะ
พี่นงกำลังปิ้งไก่
โอ้ปิ้งไก่
ว้าว น้องแนนกำลังทำอะไรคะ
เทซอสให้หลานค่ะ
อ้าวเอิงเอ่ยน่าทานจังเลยเฟรนช์ฟราย
ค่ะ
ในเราอยู่กับอาจารย์นวลจันทร์คนสวยแล้วก็น้องกี ว่าที่คุณครูบรรจุนะคะน้องเก๋เงยหน้านิดนึงค่ะลูกมั่นเราสาวเหนือนะเจ้า อร่อยมากเลยนี่น้องเนียนก็ทำสลัดโลมา
โลสวนผักเบค่ะ
เลิศ
ใช่ค่ะ
ของผักเบเลยนี่
ผักเบนะคะ
เออที่ปลูกอยู่หน้าอาคารเรา
ใช่ค่ะ
ระเบียงอาคารของเรานั่นเองเออ
ไป
เบกินอะไรอ่ะ
ย่างเสือ
คือว่าตอบ <laughs> ยกให้เบิ้งเอา ว้าวไก่ย่างอร่อยอร่อย ไทยบรรยากาศการรับประทานยืนกิน
นอกจากลูกชิ้นยืนกินแล้ว
ยังมีปิ้งไก่ยืนกินนี่
ไก่ยืนกิน
นี่อุ้ยเสือร้องไห้ อันนี้ไก่ย่างตัวที่สองว้าว
บัดน้าเสร็จแซ่บๆเขามากินบัดอยู่ไห้ดิ
อันนี้มันนี่ยังมาอีกนี่ป้าเอายังมาอีกโอ้
อันนี้คือ
หมุนออกมาทั้งที่บัดเนี่ย
ป้าเขาเรียกอะไรเนี่ย
ผ้าผ้า
มันจังสีมีบางนังก็
ที่ตอนแซ่บเนี่ย
ฮะจับไปไหม
ขยับไปอีกตอนนี้กำลังจัดโต๊ะอีกเพราะว่าลบแดดลบนั่นลบนี่
หนึ่งสองสามเออโฮมบัดเนี่ย มาออก
มาอีกแล้วตัวที่สามนี่
ตัวที่สาม
เออ
ตัวเทศไหม
ป้าไปโรงเรียนซะเนาะ
ไปนะ
ไม่ได้ไปดอกค่ะ
กินร้อนๆนะ
จิ้มจุ่มร้อน
สำคัญที่สุดเลยป่ะ
แต่มีผู้เบาพ่อแต่เป็นแต่เปล่าเนี่ย
เออ ได้หน่อยไป
ๆจอยว้าว